หาจุดอ้างอิงอย่างน้อย2จุดนะ
สองจุด
คือเราจำลอง เราจะใช้ลูกบอลจำลองว่าเป็นศีรษะของผู้ตายเป็นจุดอ้างอิง1จุด
ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เพดานนี่มีรอยของกระทบของลูกกระสุนปืน
กระทบเพดานแล้วตกลงมา
ของกลางเนี่ย อีกหนึ่งที่เพราะเราใช้อ้างอิง2จุดว่า การยิงเนี่ยทำมุมกี่องศา
เฉียงขึ้น
ครับ
อืม
จำลองว่าผู้ตายยืนแล้วก็จำลองส่วนสูง
อะไรยืนอ๋อ อ๋อของผู้ตาย
ผู้ตายเราก็จำลองว่า นี่ดูจากบัตรประชาชนว่าส่วนสูงรู้สึกจะ 155
150 150
150ใช่ไหมประมาณนี้แล้วเราก็จำลองมาดูทิศทางมาก็ ทิศทางน่าจะลอดระหว่าง หลังตู้กับฝ้าลงมา ก็มันอยู่ตรงประมาณด้านตรงประตูด้านหน้า
คือถ้ายืนยิงเนี่ย มันก็ จะข้ามตู้ ข้ามหลังคาตู้ ใช่ไหม
อืมจันก็พูดค่ะ
แต่ถ้านั่งยิงอ่ะมันจะรอด
แต่ตอนทำลูกบอลที่ทำในลักษณะยืนใช่ไหม
ยื
มันก็ลอดตู้ได้นะ
ไม่มันข้าม
นรอดไม่ได้ถ้ายืนต้องข้าม
ลอดไม่ได้อ๋อ
ตู้ไป มุมมันบังคับ และอย่างมันฝืนๆนิดนึงมุมฝืนๆนะ
ข้ามตู้ไป เอาถ้าอย่างนั้น
ไม่เหมือนที่เรานั่งปุ๊บเราลากปุ๊บ
ทีเดียวอ๋อ
ทีเดียวเลย
นั่งคอมยิงได้ไหม
นั่งค่อมยิง
นั่งค่อมคืออะไรนั่งค่อมคือยังไง
แบบไหนอ่ะ
ตบกัน
นั่งค่อม
ไม่มุมยิ่งกดอย่าเลย
อันนี้มันไม่ได้มุมกดนี่นะถ้านั่งค่อมมุมกดนะ อันนี้มุมมัน เฉียงขึ้นเล็กน้อย
นั่งคอมไม่ได้
แต่วันนั้นที่
นั่งคอมไม่ได้ยืน
แย่งปืนนั่งแล้วก็แย่งปืนเนี่ยผู้หญิงลุกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้ชายก็กำลังลุกขึ้นอย่างเงี้ยยิงอย่างเงี้ยได้
แต่ว่ามันตะปบกันอะแล้วมันเหวี่ยงอะ
ตะปบกัน แต่ถ้ายืนแล้วผู้ชายสูงกว่าแล้ว เหมือนพี่สูงกว่าเองแล้วพี่ยิงเข้าตรงนี้เองเนี่ย
มันก็ต้องกดลง
มันก็ต้องกดลงมันจะไปนู่นได้ไง
กดลง
ถูกปะ
อืม
แล้วดู
ถ้าพี่นั่งเขายืนยิงมุมก็ไม่ใช่อย่างนี้อีก
ก็ไม่ใช่
ใช่
นั่งยิงก็พอได้
ต้องนั่ง
นั่งยิงก็พอได้
พอ
ไม่น่าทันจะล้าง
อ๋อเออถ้าบอกอย่างนี้ก็เนาะใช่ไหมเออ
ถูกไหม ชัดเจนไหม ถ้ามันมีกองเลือดอยู่ตรงที่เขานอนอยู่
ในที่เกิดเหตุฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่ายิงข้างนอกหรืออะไรผมไม่ได้
แล้วล้างแล้วเขาจะมาสร้างกองเลือดตรงนี้ได้ยังไงเออ
อ่า